หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย 100%ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80
สีหศักดิ์หักหน้าฮุนเซนตอกกลับแผนร้าย JBC แย้มยกไปคุยรัฐบาลหน้าแฉสนั่นโลกกัมพูชาเป็นฝ่ายขอไทยหยุดปะทะจากที่จีนมีการเข้ามาเป็นตัวกลางเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาเพื่อสกัดกั้นการเข้ามาของสหรัฐอเมริกาซึ่งหลายคนเชื่อว่าเข้าข้างรัฐบาลกัมพูชาขณะที่ท่าทีล่าสุดของรัฐมนตรีไทยกับข้อเรียกร้องของฮุนเซนถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงเพราะฝ่ายไทยรู้ทันโดยวันนี้ 30 ธันวาคม 2568 นายสีหศักดิ์พวงเกตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงการหารือ 3 ฝ่ายระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยกัมพูชาและจีนที่เมืองยูซีมณฑลยูนานสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยมีจีนเป็นเจ้าภาพว่าเราอยากให้ทำข้อตกลงหยุดปะทะเป็นการหยุดปะทะที่ยั่งยืนและนำมาสู่การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันดังนั้นที่ควรหลีกเลี่ยงคือเหตุการณ์ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือบั่นทอนการหยุดปะทะเช่นการปล่อยโดรนการใช้คำพูดยั่วยุหรือการออกถ้อยแถลงระดับผู้นำต่างๆซึ่งต้องระมัดระวังและต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนพร้อมยกตัวอย่างกรณีที่นายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาออกมาพูดว่าการหยุดปะทะนั้นไม่ได้หมายความว่าฝ่ายกัมพูชาแพ้เรื่องนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้เพราะหากตั้งคำถามแบบนี้เราก็ต้องถามกลับไปว่าใครเป็นฝ่ายขอหยุดปะทะตนเองคิดว่าเราควรก้าวข้ามตรงนั้นและมาทำให้การหยุดปะทะมีความยั่งยืนรวมถึงสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันนายสีหศักดิ์ยังกล่าวถึงกรณีฝ่ายกัมพูชาพยายามเร่งรัดให้เกิดการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยและกัมพูชาหรือว่า JBC ที่เกี่ยวข้องกับการปักปันเขตแดนต้องมาดูกันเพราะผลการประชุม GBC ยังไม่เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีขณะเดียวกันประชุม JBC ต้องมาดูข้อกฎหมายว่าในช่วงรัฐบาลรักษาการต้องขออาณาจักรรัฐบาลหรือไม่เพราะเป็นข้อตกลงที่ผูกพันไปถึงรัฐบาลใหม่การประชุม JBC จะประชุมได้ช่วงไหนมีขั้นตอนอยู่ไม่ใช่จะสามารถจัดประชุมได้ทันทีแต่ยืนยันว่าเราไม่ได้ประวิงเวลาเพียงแต่พื้นที่ต้องปลอดภัยก่อนเพราะเราต้องลงพื้นที่ร่วมกันเพื่อป้องกันเขตแดนนอกจากนี้นายสีหศักดิ์ยังกล่าวถึงความชัดเจนในการปล่อยตัว 18 เชลยศึกของกัมพูชาว่าเป็นไปตามที่เราพูดคุยกันคือให้หยุดยิง 72 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นจึงอยากจะย้ำว่าอยากให้เคารพการหยุดและสิ่งที่พูดคุยกันไว้ก็ต้องรักษาคำพูดสำหรับการปรับปันเขตแดนทางฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาไม่ยอมรับเขตแดนที่ทหารไทยปักปันจะเป็นปัญหาหรือไม่นายสีหศักดิ์กล่าวว่าบริบทมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วฉะนั้นการประชุม JBC จะมีขึ้นเมื่อใดเราก็ต้องพิจารณาตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป อาจจะไปถึงรัฐบาลใหม่จึงจะประชุมกันได้ ซึ่งเรายังไม่รู้ท่าทีรัฐบาลใหม่จะเป็นอย่างไร และจะมีการทบทวน MOU 43 หรือไม่ก็ยังไม่มีข้อยุติ การหยุดปะทะนั้นถือว่าเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชน อยากให้ทั้งสองฝ่ายเคารพการหยุด เพราะเขาก็สูญเสียพอสมควร ประชาชนของเขาก็อยากจะกลับเข้าสู่พื้นที่เดิม เพราะฉะนั้นเป็นผลประโยชน์ร่วมกันที่จะทำให้การหยุดที่ตกลงกันเอาไว้ เป็นการหยุดที่ยั่งยืนถาวร ส่วนปัญหาอื่นเราก็ควรจะพูดคุยกันได้ในฐานะเพื่อนบ้าน อย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการตรวจสอบย้อนไปเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2568 นายสรสารศรีเพ็ง อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้มีการโพสต์เอกสารทางการของกัมพูชาและข้อความระบุว่าฮุนเซนเริ่มออกไลน์เสนอประชุม JBC เร่งด่วนหารือจะทำเครื่องหมายเขตแดน ย้ำจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเขตใดๆที่เกิดจากการใช้กำลัง ขอให้มีการประชุมพิเศษเร่งด่วนของคณะ JBC กัมพูชาและไทย ในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม 2569 ณ จังหวัดเสียมราฐเพื่อหารือและดำเนินการสำรวจและกำหนดเขตแดนต่อไปดังนี้ 1. ดำเนินการสำรวจและทำเครื่องหมายชั่วคราวต่อไปในพื้นที่จริง ระหว่างหลักเขตแดนหมายเลข 42 ถึง 47 และระหว่างหลักเขตแดนหมายเลข 52 ถึง 59 2. หารือเกี่ยวกับการวัดและการทำเครื่องหมายชั่วคราวของพื้นที่จริงบริเวณระหว่างเขตแดนที่ 33 ถึง 37 3. ส่งทีมสำรวจไปร่วมดำเนินการสำรวจและปรับปันเขตแดนจริงณบริเวณเขตแดนที่ตกลงกันไว้ ระหว่างหลักเขตแดน แนวน้ำและแนวเส้นตรง ตามเจตนารมณ์ของรายงานการประชุมครั้งที่ 6 ของคณะกรรมการ JBC ลงวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ณ กรุงพนมเปญ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569